เดี๋ยวพระสงฆ์กล่าวก่อนนะ กราบ
ตัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
ตะพัง
อามะ ภันเต
เนื่องจากวันนี้เราก็ได้มา <coughs> ระลึกถึงวัน ที่ ผมและอาตมา ได้อุปสมบทในปีพ.ศ. 2519 ในช่วงนั้นที่วัดหนองประพงก็เพิ่งสร้างโบสถ์เสร็จใหม่ วัดหนองประพงเมื่อก่อนนั้นจะเป็นศาลา แล้วก็หอฉันและหลังหอฉันนั้นจะมีห้องเล็กๆห้องหนึ่งเป็นห้องเก็บของใบเบิกของ ตอนหลังเนี่ยหลวงพ่อก็สร้างโบสถ์มาเนี่ยตอนผมไปอยู่แล้วเนี่ยก็ ถมดินขึ้นมาเนี่ยสัก ชั้นหนึ่งของ ศาลาเรานี่แหละก็ได้ใช้เป็นการอุปสมบทในช่วงนั้นก็ ชุดนั้นก็7 ลูก 7 ลูกก็ผมได้อยู่ชุดแรกอาจารย์นันอยู่ชุดสุดท้าย ผมมีหลวงพ่อชา มีท่านสาลีอาจารย์แปงแล้วก็หลวงพ่อเลี่ยม เป็นอนุสาเพราะฉะนั้น ในวันนี้เนี่ยมาถึงครบ 40 กว่าปี 40 กว่าปีในครบรอบ 40 กว่าปีที่อุปสมบทมาอันนี้พวกเราทุกคนก็ได้มาระลึกนึกถึงวันที่ได้อุปสมบทมา 40 กว่าปีก็ให้พวกท่าน ทั้งหลายนั้นจงมีความ เจริญในธรรมอิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปรณโสยถามณิโชติระโสยทัสสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทิกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุ
ถวายเทียน ถวายเทียน ถวายเทียน
วางที่พานเลยนะครับวาง ครับค่อยๆทยอยนะครับขอเว้นระยะนิดหนึ่งนะครับเว้นระยะนิดหนึ่งไม่ต้องรีบออกมานะครับ ก็ ค่อยๆทยอยกันเข้ามานะครับแล้วก็ ขอสักสองพาน สองพาน พอเต็มแล้วออกมาเลยครับ ครับขอเว้นระยะห่างเลยนะครับ ครับ อีกพานหนึ่งวางใบปวารณาได้เลยนะครับครับ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปาติอิชิตังปริตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสพเพปเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยะธามณีโชติราโสยะธา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิ
อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน
นิจังวุตาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะ
แล้วอะไรรู้ไหม แล้วชอบ ก็มันสบายมันหนูแหละมันไม่ต้องทำมันไม่ต้องหารังเอง มันเริ่มผสมกับหนูไปแล้ว มันเริ่มผสมกับหนูไปแล้ว
เดี๋ยวได้บอกครับ
ก็เป็นจุดอาจารย์ไปไอ้หลังคาข้างหน้ามันยังเอาลูกมานอนอยู่บนหลังคา ตัวแดงๆเลยอย่างกับหนู